โอ้โห สวยว่ะ ฉันรู้สึกเหมือนฉันอยู่บนเรือไททานิกอะ ฉันรู้สึกว่าฉันมีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ฉันรู้สึกเหมือนฉันเป็นเจ้าหญิงเลย ไปล็อกประตูเพน เฮ้ย นี่ เสื้อแกสวยจังเลยอะ เพน นี่ นี่แกเป็นอะไรแกบอกฉันได้นะ คือถ้าแกอารมณ์ดีไม่ดีเนี่ยแกก็บอกฉันได้นะ ฉันไม่ได้ว่าอะไรแกหรอก อ่ะ ก็ได้แกเป็นอะไร
เป็นอะไรงั้นเหรอ งั้นแกดูซิว่าเนี่ยมันกี่โมงแล้ว
ไม่รู้ดิ ทุ่มหนึ่ง สองทุ่ม
แกบอกฉันว่าแกจะกลับบ้านมาตอนหนึ่งทุ่ม
ฉันพูดงั้นเหรอวะ
ฉันจะกลับบ้านมาตอนหนึ่งทุ่ม นี่แหละที่แกพูด
ฉันพูดว่าฉันจะกลับมาตอนหนึ่งทุ่ม แล้วทำไมอ่ะ
ก็ถ้าแกรู้ตัวว่าแกจะมาช้า ทำไมแกไม่โทรมาบอกฉันก่อนล่ะ
ก็ฉันยุ่งอยู่อ่ะ ฉันไม่ว่างโทรหาแกหรอก
ยุ่งจนไม่มีเวลาจะยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาเลยเหรอ แล้วแกอยู่ที่ไหน
ฉันไปสยามมา ฉันไปหาซื้อต่างหูอ่ะ
โอ้โห ฉันมีต้มหูเป็นโหลๆ แกยืมฉันเอาก็ได้
นี่ ฉันเคยบอกแกใช่ไหมว่า หูฉันตันรูหูฉันตันฉันต้องซื้อแบบเป็นตัวหนีบฉันเคยบอกแกแล้วนี่
ฉันกัดหูแกให้มันเป็นรูอีกก็ได้ เวลาเราติดเลทนะเขาโทรบอกฉันตลอดเลย
นี่ late เหรอ แกกล้าพูดเหรอว่าฉัน late ฉันไม่ได้ late นะเว้ยฉันมาถึงที่นี่เป็นคนแรก แล้วมันจะแตกต่างกันตรงไหนถ้าฉันจะมาทีหลัง
ฉันจะบอกให้นะว่ามันต่างกันตรงไหน แกบอกฉันว่าพวกเขาจะมาถึงนี่กันตอนทุ่มครึ่ง แล้วพอเวลาหนึ่งทุ่มแกก็จะกลับมาบ้าน เพื่อที่จะช่วยฉันเสิร์ฟอาหาร แล้วพอเวลาทุ่มครึ่งเขามาถึง เราก็จะเสิร์ฟค็อกเทลกัน แล้วพอเวลาสองทุ่มเราก็จะนั่งลงบนโต๊ะ แล้วเราก็จะทานอาหารค่ำกัน ซึ่งตอนนี้มันเป็นเวลาสองทุ่มยี่สิบสามนาที และฉันก็ไม่มีไก่สุดพิเศษที่พร้อมจะเสิร์ฟ และถ้าเราไม่จัดการมันภายในห้านาทีแล้วก็ มันก็คงจะตายไปอย่างไร้ประโยชน์แล้วล่ะ
โอ้เจ้าคุณช่วยลูกช้างด้วยเถอะเจ้าค่ะ
ไม่ต้องให้ท่านช่วยแกหรอก ให้ท่านช่วยไก่เทนดูรี่ห้ากิโลของฉันดีกว่า
ฮะห้ากิโลนี่แกจะบ้าเหรอแกจะเอาไก่ห้ากิโลมาทำอาหารเนี่ยนะ
เวลาฉันมีแขกฉันเสิร์ฟอาหารที่ดีที่สุดเสมอ และคืนนี้ฉันก็จะเสิร์ฟไก่เทนดูรี่ที่ดีที่สุดเท่าที่จะหาซื้อได้ล่ะ
งั้นแกเอาไปอบอีกทีนึงได้ไหม
อบเหรอ แกเข้าใจไหมว่ามันอบเสร็จแล้วแอล อาหารมันไม่ได้อบกันได้เรื่อยๆนะ มันแห้งจะเป็นซากฟอสซิลอยู่แล้วอะ
งั้นกินแบบเย็นๆไง
กินเย็นๆ อาหารค่ำนี่นะกินเย็นๆ โอ๊ยฉันกินไม่ลงหรอกแอล
เพนฉันแค่แสดงความคิดเห็นเท่านั้นเองอะ
งั้นเหรอ แล้วทำไมเราไม่ชวนกันตั้งโต๊ะกินจิ้มจุ่มซะเลยล่ะ นี่แกคิดว่าฉันไปนวดหน้าทำผมมาทั้งวันเพื่อมากินไก่เย็นๆเสี้ยๆอย่างนี้เนี่ยนะ
เพนฉันก็แค่แสดงความคิดเห็นน่ะ
แกคิดว่ามันง่ายมากเลยใช่ไหมแอล ฉันต้องอยู่แต่ในห้องครัวร้อนๆทั้งวัน ส่วนแกก็อยู่แต่ในห้องแอร์ แล้วก็รายงานผลฟุตบอล
นี่รายงานผลฟุตบอลงั้นเหรอฉันต้องรายงานข่าวที่สำคัญมากๆออกสู่สายตาสาธารณชนเลยนะนี่แกไม่รู้ใช่ไหมว่าวันนี้เขาพูดถึงเรื่องชาวมายาด้วย
อ๋อ แล้วไอ้ชาวมายานี่มันอยู่ที่ไหนล่ะ
อเมริกากลาง
ตั้งแต่เมื่อไหร่
พันปีที่แล้ว
ไม่อยากจะเชื่อเลยอะว่าไก่เทนดูรี่ของฉันจะแก่กว่าคำทำนายของชาวมายาอีกซะอีกอะ
นี่ใครบังคับให้แกทำอาหารไม่ทราบป่านนี้นะพวกเราคงออกไปกินอาหารค่ำข้างนอกนั่งฟังเสียงไวโอลินสีอยู่ข้างๆหูแต่นี่ฉันกลับทำได้แค่นั่งมองลายบนจานข้าวของแกแทน
อืม พวกเขามาแล้ว แขกคนพิเศษของเรา รอเดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันจะไปเอาโบกับกรรไกรให้เขาตัดริบบิ้นเปิดงานสักที
หยุดหยุดไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหน
ฉันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคำวิจารณ์ของอาหารคืนนี้นะ
แล้วใครเขาจะมาวิจารณ์อาหารของแกไม่ทราบเราชวนเขามาพูดคุยนะไม่ได้มาเรียนทำอาหาร
ฉันภูมิใจในรสชาติของอา อาหารของฉัน และฝีมือการทำอาหารของฉันก็เป็นที่รู้จักไปทั่วกรุงเทพ เพราะฉะนั้นแกต้องอธิบายให้เขาฟังว่าทำไมอาหารคืนนี้มันกลายเป็นแบบนี้อ่ะ
ก็ได้ ฉันจะเขียนคำสารภาพผิดลงบนผ้าเช็ดปากของเขาและให้เขาอ่านก็แล้วกันนะ แต่ตอนเนี้ยถอดผ้ากันเปื้อนและทุเรศนี้ออก และฉันจะไปเปิดประตู
ไม่ปูพรมแดงที่พื้นก่อนเหรอ
ไม่ พร้อมยัง
พร้อม
อ๋อ ฮัลโหลครับคุณแอวสวัสดีครับ
อ่ะ Good good night ค่ะ
เป็น Good evening ดีกว่าไหมครับ
เอ่อ Good night เอาเวลาไปนอนครับ
ตายจริง ขอโทษค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรครับ อ้อ อ๋อนายมีอะไรจะพูดไม่ใช่เหรอ
อ่าครับ ขอได้รับความขอบคุณจากเราพอและมาร์คและเราก็มีดอกไม้สดๆ ช็อกโกแลตสดๆ มาฝากคุณครับ
แหม ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ
ผมอยากบอกว่า ดอกไม้กับสีปากคุณเนี่ยครับ สีเดียวกันเลยครับ
อ๋อเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
หวังว่าคุณคงจะชอบช็อกโกแลตนะครับ เพราะว่ามันกร่อยมากครับ
ฮะ มันกร่อยเหรอคะ
ครับแถมยังสอดไส้วอลนัทด้วยนะครับ
อ๋อ
แล้วสองคนเนี่ยชอบมากๆเลยครับ
อ๋อ คุณคงหมายความว่ามันอร่อยมากอะค่ะ
อ๋อ อร่อย ไม่ใช่กลอย
อ๋อขอโทษด้วยนะครับเอาพอดีเรากำลังหัดพูดภาษาไทยอยู่ครับ
โอ๊ย ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แค่นี้ก็เก่งมากพอแล้ว ฉันว่าฉันเอาไปแช่น้ำดีกว่าเนาะ
ครับ
อ่าคุณแอลครับ แช่แค่ดอกไม้นะครับ เอาช็อกโกแลตไปแช่ เดี๋ยวมันจะกร่อยครับ
มาร์คก็เป็นอร่อยแล้วไง ไม่ใช่กลอย
โน เราจะเอากร่อยที่แปลว่าไม่อร่อยไง
พอฉันถือช่อดอกไม้เนี้ย ฉันรู้สึกเหมือนฉันเป็นนางงามเลยนะคะ
ครับ งามครับ
ทำไมถึงผู้หญิงที่ใส่ชุดว่ายน้ำเดินไปเดินมาน่ะเหรอ เอาว่าแต่คุณอยู่คนเดียวเหรอครับ
อ๋อเปล่าค่ะ ฉันอยู่กับเพื่อนฉันเออ แป๊บนึงนะคะ
ครับ
คุณพอคุณมาคะ ฉันยินดีจะแนะนำให้รู้จักกับคุณเพลงอัครเดชาชัยชาญค่ะ
นางเพนอัครเดชาชัยชาญค่ะ
ผมมาครับ และนี่น้องชายผมครับพอล
ผมรู้สึกเอออิ่มมากๆเลยครับ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ฉันเป็นคนสิคะ
เออ ด้วยความยินดีครับ
ด้วยความยินดียิ่งกว่าครับ
เออฉันว่าเรานั่งกันดีไหมคะ
อ้าวดีครับ
คุณอยากให้พวกเรานั่งกันตรงไหนดีครับ
อ๋อตามสบายค่ะคุณจะจอดตรงไหนก็ได้
อ้ออ้อเรียบร้อยครับจอดละ
ไม่ใช่แต่หมายถึงว่าให้ sit down. No, sit down.
ค่ะคุณพอลนั่งค่ะ
ขอบคุณครับ ถ้าไม่เป็นการรบกวนกันเกินไป
ไม่รบกวนเลยหรอกค่ะคุณจะนั่งเอาขาชี้ฟ้าก็ได้เราไม่ว่า
อ๋อขอบคุณครับ
ค่ะ เพนแกมานี่สิจ๊ะเดี๋ยวแกนะไปนั่งข้างคุณพออุ๊ยไม่ใช่เป็นนั่งข้างๆมุมนั้นดีกว่า ทำไมไม่นั่งอะคะ
เชิญคุณแอลนั่งก่อนเลยครับ
เออขอโทษครับ
ไม่สบายเหรอคะนั่งตรงนี้
อ๋อสุขสบายดีครับหรือว่าคุณแอลจะนั่งไหมครับ
โอ๊ยไม่ต้องหรอกค่ะยกให้แล้ว
โอเคขอบคุณครับ
เอาอย่าเพิ่งนั่งสิให้คุณแอลนั่งก่อน
โอ้ยผมนี่แย่จริงๆเลยขอโทษครับ
เชิญคุณแอลนั่งก่อนเลยครับ
ตาฉันนั่งใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
นั่งแล้วนะคะ
ครับผม อ๋อนายนั่งได้แล้ว
มีใครอยากจะดื่มอะไรไหมคะ
เออเออฉันคิดว่าพวกเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องลุกทุกครั้งที่มีคนลุกดีไหมคะ
อ๋อดีครับดี
ดีมากๆครับ
เพนนั่งลงทุกคนนั่งลงค่ะ
ว่าแต่บ้านคุณเนี่ยน่าอยู่มากๆเลยนะครับ
คุณชอบมากเหรอคะ
ชอบมากครับ เอออันนั้นรูปถ่ายของอ่าปิกัสโซใช่ไหมครับ
ใครคะ
painter ไงครับ คนวาดภาพ
อุ๊ยตายจริงฉันลืมถามคนขายค่ะว่าใครวาด
อ๋อ ว่าแต่พวกคุณเนี่ยหลอกเรานะครับ เพราะบ้านคุณเนี่ยสกปรก
โอ๊ยมันเพิ่งจะสะอาดตอนที่มีคนมาทำให้อะค่ะ
อ๋อ <laughs> มีเหมือนกันครับ คนนี้เลยครับ
อ๋อครับผมชอบที่จะเห็นบ้านของผมสะอาดมากๆครับผมเป็นคนเจ้าระเบียบครับแต่มาร์คชอบความรกแล้วผมเป็นคนตรงต่อเวลามากแต่มาร์คชอบ late เนี่ยแหละครับก็เป็นปัญหาที่ทำให้เราอยู่ด้วยกันไม่ได้คุณเข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะเพนเราเคยเจอคนแบบนี้ใช่ไหมเราเคยเจอคนประเภทนี้ใช่ไหมเพน
ใช่ค่ะ รูปนั้นเป็นของปิกัสโซ
อ๋อ พวกคุณอยากคุยเรื่อง painting กันต่อใช่ไหมครับ
คือฉันแค่พยายามจะตามให้ทันนะคะ
อ๋อนี่ค่ะคือปีนี้ประเทศไทยเนี่ยร้อนมากๆเลยนะคะคือไม่ทราบว่าพวกคุณสองคนเนี่ยปรับตัวกันยังไงเหรอ
โอ้โอ้ yes ร้อนมากๆครับ เมื่อคืนพวกเรานอนกันนะครับ แก้ผ้านอนเลยครับ
โอ้งั้นเหรอคะ
ใช่ครับ คืออย่างนี้ฮะอ่าเราเปิดหน้าต่ ให้อากาศถ่ายเทเข้ามาครับ และมีตาแก่คนเพียงสองคนเขาเห็นเราโป๊ เขาเลยคิดว่าเราเป็นเป็นผู้ชายที่อะไรนะครับแบบอ่าผู้ชายรักกันนะครับ
เป็นพี่น้องกัน
โอ้ไม่ใช่ครับแบบรุนแรงกว่านั้นนะครับ
ไม่ต้อง
นั่นแหละ
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่พวกเราไม่ใช่ตุ๊ดพวกเราอยู่ฝั่งตรงข้ามกับตุ๊ดนะครับเออ
ไม่ใช่ตุ๊ด
อ้า ไม่ใช่ตุ๊ดอ้าไม่ใช่ตุ๊ดไม่ใช่ตุ๊ด
ไม่ใช่ตุ๊ด เป็นไปไม่ได้อย่างแรงเลยครับ
แล้วคุณเพชรกับคุณแอลนี่อยู่ด้วยกันสองคนนี่เขาไม่หาว่าเป็นตุ๊ดเหรอครับ
ไม่มีอยู่แล้วละค่ะทำไมเหรอคะ
ก็เห็นทุกๆวันศุกร์พวกคุณชอบพาผู้หญิงมากันเป็นหมู่เลยนี่ครับ
อ๋อคือเรามาเล่นเกมทายปัญหากันนะคะไม่เห็นแปลกตรงไหน
โอ้คุณเบนพูดถูก
ทำไมเวลาพวกผู้ชายมานั่งกินเหล้ากันเป็นหมู่ๆเนี่ยถึงไม่มีใครหลายคนพูดถึงพวกเขากันบ้างอะ
ใช่ คุณเบนพูดถูกอีกแล้ว
ในเมืองไทยสมัยนี้คนที่ยังโสดนี่มักจะถูกมองแปลกๆนะครับ
พอพูดถูก พอพูดได้ถูกจริง
เออ มีใครอยากทานเครื่องดื่มเป็นของว่างไหมคะ
ๆ ผมว่าดีนะครับ
งั้นเอาอะไรดีคะ
<laughs> ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็ อยากได้วอดก้าเพียวๆสักแก้วคงดีครับ
มาร์คนายสัญญากับเราแล้วไงว่านายจะไม่ดื่มวอดก้า
โอ้ come on man บ่นอย่างกับแม่อีกแล้วครับ แต่อย่างนี้แหละครับ จริงของจริงของน้องผมทุกครั้งกินแอลกอฮอล์เข้าไปเนี่ย ควบคุมอารมณ์ไม่ได้เลยครับ
โอ๊ยไม่เห็นเป็นไรเลยค่ะ สบายมากเลยเรื่องอย่างเงี้ย แล้วคุณพอล่ะคะ
อ่า ของผมขอเป็นวอดก้าสักแก้วแล้วกันครับสูตรไหนตามใจคุณเลย
สูตรใหม่ตามใจฉัน งั้นฉันก็จะผสมค็อกเทลที่ฉันคิดค้นขึ้นมาเองแล้วกันนะคะ
แอลแกจะไปไหนอะ
ฉันจะไปผสมค็อกเทลรอแป๊บนึงนะจ๊ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับละครเวทีที่เพื่อนๆได้ดูกันไป ถือว่านักแสดงและผู้กำกับทำไว้ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ และเรื่องราวที่สามารถทำให้คนดูเข้าใจได้ง่ายอีกด้วยค่ะ